วันนี้เราจะไปสอนน้องสเนาเซอร์แถวลาซานครับ
ก็คือไม่ได้สนใจคนแต่วิ่งอย่างนี้
สนใจทุกคนยกเว้นหนู กัดแรงด้วยค่ะบางทีก็กัดลึก รอยฟันบ้างรอยข่วนด้วย
เป็นรอยฟันบุ๋มหรือได้เลือดจิ๊บ
วิ่งกระโจนเข้าใส่ใช่ค่ะ ใช้วิธีการดึง
ดึงปลอกคอสู้ด้วยแรงและป๊าป๊าทำสำเร็จหนึ่งคนและพยายามไม่ยอมมากขึ้น
ถ้าเรานั่งพื้นเนี่ยคือกระโจนกัดหัวเลยกัดผมเลยค่ะ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ผมเนี่ย มันไม่ได้แคร์ไม่ได้มองแล้วผมจับ Chamber Chamber sit good boy sit good boy เหมือนทำแล้วจบ job อะแล้วแบบฉันก็อ่ะแล้วตาฉันล่ะ
ใช่
ก็บอกยากตามเนื้อผ้านะเห็นหูปะหูลู่ ผมจ้องหน้า หลบตาแสดงว่าน้องหมาโดน spoil จากคนจำนวนเยอะก็ดมแต่ไม่แนบ ถ้าหมาร้ายจริงๆครับแนบไปแล้วเนี่ยผมทำให้ดู แต่ผมชอบหูนะ ไอเนี้ยที่เขาแนบอะผมรู้สึกว่ามันภาษาร่างกายกับการกระทำเขามันขัดกันน้องหมาเลยเข้าใจว่าแนบแนบอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ปล่อย อันนี้ผมไม่ได้แกล้งเขานะแต่ผมอาจจะให้เขารู้ว่าถ้าเขาไม่นิ่งอะผมจะไม่ปล่อย มีเสียงสองแล้วอุทธร อันนี้ไม่ได้อ้อนนะอันนี้ข่มกลับ เห็นไหมพอลูบเสร็จปุ๊บก็จะดมกลับอันนี้คือข่มกลับนะแต่ถ้าอย่างที่บอกคือถ้าเรา tell ด้วย story โอ๊ยรักกูเหรอไม่ได้
เริ่มเยอะมันไม่ยอม
ร้ายร้ายร้ายพอบังคับมันมากๆมันร้าย เนี่ยหูสามเหลี่ยมนะ เบอร์ไปได้ เริ่ม สู้กับเขาหาจังหวะแล้วตอนลงอะครับเขาต้องหยุดอย่างน้อย5วิสังเกตว่าผมใช้คำว่าไปได้แชมเบอร์ไปได้เพื่อให้เขาจำว่าถ้าสมมติผมได้เจอเขาอีกหรือคุณเจ้าของเป็นคนอุ้มระหว่างครับถ้าใช้คำเดียวของผมคือเขาว่าไปได้น้องหมาครับรู้จักความผิดหวังจากคน เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องหมารู้จักความผิดหวังจากคนมันจะมีความอดทนและจะเกิดสติรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคนกับเขาเนี่ยเป็นการบังคับจากคนเป็นการอนุญาตจากคนสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติด้วยครับคือเรื่องของสติ concentrate จะมองแต่คุณนีน่าอย่างเดียวเลย ชมยังชมยังมันจะเป็นการฝึกเรื่องสติ จำได้ไหมเนี่ยใส่ไงเนี่ย
ค่ะ
งานปากมันได้ไหมตอนมันงาน
ไม่ได้ครับเพราะว่า leader walk คือการทำให้เขายอมแพ้ครับเวลาที่เราไปง้างปากหรือเขากัดเขาจะรู้สึกว่าเขาสามารถ challenge แม่เขาได้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่ปึ๊บ เนี่ยอันเนี้ย instinct ที่ผมบอกสัญชาตญาณอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน เพราะว่านี่คือภาพจำที่นีน่าทำกับเขาแล้วผมใจว่าผมสามารถชี้นำเขาได้ไหม
ดึงมันได้ใช่ไหม
ได้ครับได้แต่ว่าไม่ใช่แบบดึงแรงนะครับ คือดึงแค่ชี้นำให้เขาอยู่ในจังหวะซ้าย ผมสนใจว่าผมชี้นำเขาได้ไหมติดดอยเราสู้นะ แต่เราทำให้เขาดูว่าเราอ่ะไม่ได้สนใจ ใช้ระบบการฝึกเนี่ยครับเป็นตัวเอาชนะ คือลองไปแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จ
ใช่
ไม่ชนะครับ เห็นไหมเริ่มปล่อยสายแล้วโดดงับมือแทนแล้ว เขาพยายามหากลยุทธ์ทำให้ผมกลัวแล้ว คือกะพลาดกะทำให้เจ็บแล้วให้ปล่อยเขา หยุดละ ให้เขาคิดว่าตกผลึกเอง ไม่มองเห็นไหมแต่อยู่ในกรงอ่ะเขานอนไม่มอง เนี่ยมองละนับ5 1 2 3 4 5 chamber เก่งมากลูบหัวสองที1 2นี่คือรอให้เขาตกผลึกนะลองดูนะ stay good boy stay eye contact good boy no ก่อนที่ผมมี
ค่ะ
action มีการเกาเลียเท้าเวียเพศคืออาการเครียดผมเรียกที่ทางบวกนะ good boy eye contact stay good boy stay ยังยกหน้ามองนะฮะเนี่ยเครียด good boy stay good boy เครียดหายใจไม่ทันครับ
จะฟังอยู่นะตอนที่มีอาหาร
ต้องมีอาหารใช่
Good boy มันคือต้อง skill ครับ มันกลายเป็นว่าเขายอมรับเพราะว่าอาหารไม่ได้ยอมรับในตัวผม แต่เนี้ยมันจะช่วยทำให้มันไม่กัดสายเฉย เก่งมาก good boy แต่เวลาเดินแยกส่วนกันเลยนะ เดินฝึกอย่างเงี้ยก็คืออย่างนี้ แต่เวลาเดี๋ยวจะ walk อะห้ามถือขนม แต่นี่เหมือนแบบว่างๆเงี้ยตอนบ่ายๆขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรทำแต่เวลาจังหวะคืออย่างนี้นะ good boy คือเหมือนกับว่าหลอกล่อให้เขาอะชินกับการเดินตามไปก่อน good boy เห็นไหมมันก็จะลืม good boy good boy stay เห็นไหมแต่ดูสังเกตนะครับแววตาอยู่ในมือผมกำ good boy stay ได้เหมือนกันแต่ได้คนละจุด อันนี้ได้ช่วยคำสั่งนะ ไม่ได้จากการยอมรับคน stay no sit good boy เห็นนะ ดูแววตามานี่หมดเลย stay no sit stay good boy stay good boy อย่างเงี้ย fail fail ในความหมายของผมคือมันร่วมมือเพราะว่ามันเอารางวัล stay ครับ Good boy เบรกก่อน เดี๋ยวเนี้ยถ้าคุณนีน่าหรือคุณไกด์ทำต่อ เดี๋ยวเราเบรก5 นาที จริงๆอ่ะแต่มันมีอีกนัยยะหนึ่งนะ ถ้ามันหลับอย่างเงี้ยจริงว่าจริงๆอ่ะมันพยายามหาใครสักคนนะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแทนนะมันจะได้พักผ่อน
ทีนี้นอนสบายไม่ต้องกังวลละ
ใช่ครับ
ใช่จริงเพราะว่าในความรู้สึกก็คือห่วงตรงที่แบบใครจะมาก็ตามคือ
มันดูลกแรก
ถ้า ใช่ถ้าสมมติว่าเราทำได้อะมันจะได้แบบรู้สึกว่าไม่ต้องห่วงอะไรเลยใช่อยากกด
ปลดล็อก ใช่ Silent Command คือซ้ายมือถูก แล้วรอให้เขาคิดเอง ชมที่กรง แล้วเดินกลับมาไม่ต้องรีบนะ ช้าๆ เราต้องการให้เกิดสติ Silent Command ซ้ายมือปุ๊บให้เขาคิดเอง ชม
ตอนที่ให้มันเดินเราต้องพูดไหม
ไม่ต้องพูดอะไรเลยครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาท่านี้ไปต่อยอดกับ Leader Walk ครับ แล้ว เนี่ยนั่งหมอบรถ defense เห็นไหม กับ ชมเสียงสูงพอ
แชมเบอร์ good boy
Stay ไปด้านหลังครับ Stay เนี่ย
stay
กับ ชมเสียงสูงครับ ถูกขยับ กลับ แล้วชมครับ ชม กับ ชม
แชมเบอร์ good boy
จ้องไว้ จ้องไว้ จ้องเข้าไว้ เรียกชื่อแล้วให้เข้าไปหา
แชมเบอร์ครับ
ถึงตัวชมก่อน
good boy แชมเบอร์อุ้ม
ถูก ช้าๆ ให้หนมหนึ่งชิ้น
good boy
ชิ้นเดียวนะ แชมเบอร์วาง
แชมเบอร์วาง
มีกี่อันเนี่ย
อีกสี่
สี่อันคุณฝึกอุ้มได้4ที เอาเลย ก่อนแล้วค่อยวางในข้อ ถ้าถามผมอ่ะ เรียกคำและสร้าง word ดีกว่า มันชัดกว่า ฝึกเดิน leader walk ได้มากกว่า คือไอเดินแบบเดินแบบผมอะ แต่ผมอะรู้สึกว่าตอนนี้ภาพจำของคุณอะคุณเคยลองเอง แล้วมันล้ม
หลังจากที่เจอปัญหาทั้งหมดนะครับเราก็จะวางแผนให้คุณนีน่าครับฝึกน้องหมาเป็นอย่างระบบนะครับความลับของแต่ละบ้านเนี่ยมันจะเป็นช่วงการพูดคุยระหว่างที่ฝึกไปแล้วครับอันนี้ไม่สามารถออกอากาศได้จริงๆครับเพราะเทคนิคตัวไหนตัวนั้นบ้านไหนบ้านนั้นจริงๆครับ
ของการยอมรับอย่างมีวินัยจากตัวเรานะ ห้ามถือขนมล่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถือขนมล่ออย่างนั้นนะคือฝึกช่อง skill ให้มันทำตาม